สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องนิอีกเช่นเคยนะคะ ที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่ที่จะมานำเสนอนะคะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะหรือว่ารถตอนเดียวรถคอก หรือว่ารถตีตู้นะคะ รถตู้หรือว่าจะเป็นรถเจ็ดที่นั่งเนาะรถครอบครัวรถฟอร์จูเนอร์เราก็มีนะคะ เดี๋ยวน้องนิจะพามาชมกันนะคะ เริ่มที่คันแรกนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Vios นะคะ รถปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สองพันสิบหก ค่ะ ภายในสะอาดพร้อมใช้งานนะคะ ไม่น้อยนะคะ รถของเราไม่มีชนไม่มีน้ำท่วม รับประกันเครื่องยนต์หนึ่งปีเลยค่ะ ข้างในสะอาดพร้อมใช้งานค่ะ อันนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ เบาะสะอาดพร้อมใช้งาน รถคันนี้ก็จะเป็นรถเกียร์ออโต้เนาะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันค่ะ เครื่องยนต์จากโรงงานนะคะ ไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะคะ เครื่องเดิมจากโรงงานค่ะ
คันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสน บาทนะคะ ใช้เงินดาวน์เพียงแค่ ห้าร้อย บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทนะคะ เอกสารนะคะไม่ยุ่งยากค่ะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถซื้อได้นะคะ เดี๋ยวน้องนิพามาชมคันต่อไปนะคะ รถคันนี้ก็จะเป็น Honda นะคะ Honda City ค่ะ จะเป็นรถปี หกสอง สองพันสิบเก้า ค่ะ สีขาวเนาะ คันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ใช้เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ซื้อได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรค้าขาย รับเหมาก่อสร้างพนักงานเงินเดือน รับเงินสด ซื้อได้ทุกอาชีพค่ะ ซื้อได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบถึงหกสิบสอง ปีนะคะ
คันนี้แถมอะไรบ้างครับ
คันนี้นะคะของแถมมีประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งนะคะ แถมให้ค่ะ แถมภาษีพรบเปลี่ยนแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องให้ใหม่วันรับรถนะคะ เดี๋ยวน้องนิพามาชมคันต่อไปนะคะ คันนี้จะเป็นนิสสันโน้ตนะคะ จะเป็นรถปี หกหนึ่ง นะคะ สองพันสิบแปด ค่ะ คันนี้มีที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างค่ะ ที่เก็บสัมภาระกว้างนะคะ รถคันนี้ก็จะเป็นรถห้าที่นั่งเนาะเหมาะสำหรับรถครอบครัวค่ะ พื้นที่ใช้สอยเยอะนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะค่ะ อันนี้ก็จะมีชุดอุปกรณ์เติมลมฉุกเฉินนะคะ แถมให้ค่ะ ถ้าของเยอะก็สามารถพับเบาะได้นะคะ ถ้าของเยอะก็สามารถพับเบาะเก็บได้นะคะแล้วก็ใส่สัมภาระลงเนาะ เดี๋ยวน้องนี้พามาชมคันต่อไปค่ะ อันนี้จะเป็นมิตซูแอททานนะคะรถปีหกสี่ค่ะ สองพันยี่สิบเนาะรถคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ พันสองร้อย นะคะสามสูบค่ะเอกสารก็ไม่ยุ่งยากเหมือนกันนะคะเอกสารก็ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ซื้อได้นะคะเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะจบทุกคันดันทุกเคสนะคะ ขอแค่ลูกค้าชอบรถนะคะ สนใจที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงเลยค่ะต่อไปน้องนี้จะพามาชมรถกระบะนะคะ กาฬสินธุ์ง่วนเชียงเรามีทั้งรถตัวต่ำตัวสูงรถสี่ประตูรถแคบรถตอนเดียวเรามีให้เลือกมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota หรือว่า Isuzu Mazda Ford Nissan อันนี้รถเข้าใหม่นะคะวันนี้ก็จะเป็น Toyota Revo Z Edition นะคะรถปีหกสี่ค่ะ อันนี้นะคะเราใส่รองเท้าให้ใหม่เลยนะคะแต่งชุดแต่งครบชุดเลยนะคะจะมีแม็กใหม่ยางใหม่นะคะแถมให้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะคะย้ำค่ะไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยค่ะ เดี๋ยวน้องนี้พามาชมภายในนะคะ เบาะกว้างนั่งสบายนะคะขึ้นลงสะดวกมากเลยค่ะรถคันนี้ไม่น้อยมากเลยนะคะเพิ่งวิ่งแค่หมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าพันกิโลนะคะรถคันนี้ก็จะเป็นหกสปีดนะคะเกียร์ธรรมดาค่ะเบาะผ้ากำมะหยี่ค่ะรถคันนี้สามารถเปิดแคปได้นะคะ เดี๋ยวมาชมคันต่อไปนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนกำลังมองหารถตัวสูงนะคะรถคันนี้ก็จะเป็น Toyota Revo Prerunner นะคะตัวใหม่ล่าสุดเลยเนาะร้านเราก็มีค่ะรถคันนี้ก็จะเป็นรถปีหกสี่ค่ะ ราคาเราจะขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น นะคะ ย้ำนะคะใช้เงินแค่ห้าร้อยบาทจบรับรถอยู่ที่แค่ห้าร้อยบาทนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถซื้อรถได้ค่ะเดี๋ยวมาชมคันต่อไปนะคะ รถ SUV เราก็มีนะคะ คันนี้ก็จะเป็นรถครอบครัวนะคะ สามารถซื้อได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรก็ซื้อได้นะคะรถเจ็ดที่นั่งค่ะลูกค้าอาชีพอะไรก็สามารถซื้อได้ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ
ฟอร์จูเนอร์ดาวน์เท่าไหร่ครับ
Fortuner นะคะย้ำค่ะดาวแค่ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาททุกคันเลยค่ะจบที่ห้าร้อยบาทรับรถทางร้านเรามีบริการฝากเซ็นถึงที่นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะหรือว่าลูกค้าอยู่ไกลนะคะเรามีบริการส่งถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ฟอร์จูเนอร์เรามีเยอะไหมครับ
Fortuner เราจะมีมากกว่ายี่สิบคันนะคะรถเข้าใหม่ทุกวันเลยค่ะมาดูคันต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนโซนรถคอกนะคะรถสร้างรายได้สร้างอาชีพออกได้ทุกอาชีพนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็น Toyota Revo นะคะ ขายดิบขายดีค่ะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถซื้อได้ค่ะ เกษตรกรเนาะรับซื้อของเก่า หรือว่าจะเป็นค้าขาย ขายผลไม้ขอแค่มีหน้างานเนาะให้ธนาคารตรวจสอบได้ก็ซื้อได้ค่ะ ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ ร้านเรามีรถตีตู้ด้วยนะคะ มาชมกันค่ะ เรามีทั้ง Isuzu ทั้ง Toyota นะคะ ร้านเรามีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ อันนี้ก็จะเป็น Toyota นะคะ ตู้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ซื้อไปรับรถจบที่ ห้าร้อย บาท ขับรถฟรีตั้ง สี่สิบห้า วันหาเงินได้ตั้งนานเลยนะคะ ถึงจะได้ส่งงวดรถเนาะ อันนี้เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องนะคะ รถคันนี้ก็จะเป็นรถ Toyota Revo ปี หกสอง ค่ะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ นะคะ เครื่องเดิมไม่มีชนค่ะ รับประกันเครื่องยนต์ หนึ่ง ปี แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องจะเปลี่ยนใหม่ให้วันรับรถนะคะ รถของเรารับประกันความเดิมเลยค่ะ ไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมค่ะ เช็คศูนย์ได้เลยค่ะ รถของเราเน้นคุณภาพดีเกรด เอ ไม่มีชนนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจคันไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ รถตีตู้หรือว่ารถคอกนะคะ สนใจติดต่อทางเพจได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อเซลล์นี้ก็ได้นะคะ อยู่ที่ด้านล่างเลยค่ะ คราวหน้าถ้ามีรถคันไหนเข้าใหม่เดี๋ยวน้องนี้มาลงให้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ